การที่เราไปอยากกับสิ่งต่างๆนี้มันไม่ได้เป็นการไปหาความสุขแต่เป็นการไปหาความทุกข์ ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปหาความทุกข์เราจะไปหาทำไม แต่คนที่ไม่มีปัญญานี่จะไปคิดว่ากำลังจะไปหาความสุข พอเวลาได้อะไรมาก็เกิดความสุขขึ้นมา แต่ไม่เห็นว่าเวลาที่มัน ไม่มีเวลาที่มันหมดไปนี่ความสุขนั้นมันหมดไปแล้วอะไรจะตามมาต่อไปมองไม่เห็นกัน ถ้าเราหมั่นพิจารณาอยู่เรื่อยๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นของชั่วคราวเป็นความสุขชั่วคราว ได้มาแล้วเดี๋ยวก็หมดไป พอหมดไปแล้วมันก็จะทำให้เราทุกข์ ถ้าเรารู้ว่ามันจะทำให้เราทุกข์เราก็ไม่ เราก็ไม่เอาดีกว่า ถ้าเรารู้ว่าเครื่องดื่มชนิดนี้ดื่มไปแล้วเดี๋ยวจะต้องท้องเสียเราจะดื่มไหม ถ้ารู้ว่าอาหารนี้รับประทานแล้วเดี๋ยวจะต้องท้องเสียไม่มีใครอยากจะรับประทาน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้ว่าสิ่งต่างๆที่จะให้ความสุขกับเรานี้มันจะ หมดไปในเวลาไม่ช้าก็เร็ว เวลามันหมดไปมันก็จะทำให้เราทุกข์ พอเรารู้อย่างนี้เราก็จะไม่ต้องการไม่อยากได้ นี่คือวิธีกำจัดความอยากด้วยวิธีที่ถูกต้องต้องกำจัดด้วยเหตุผลคือปัญญา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าจะให้ความสุขกับเรานี้มันเป็นความสุขชั่วคราว เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆไม่ลืมรับรองได้ว่าทุกครั้งที่เกิดความอยากขึ้นมาเราจะสามารถ หยุดความอยากได้